สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บัดดี้ลูครับ วันนี้นะครับ ตื่นเช้ามา แม่บอกว่า แม่อยากแกงปี ลูกเอาแกงปีไปกินต่อ ก็เลยเอาแกงปีดีกว่าแล้วผมก็เลยถามแม่ต่อนะครับว่า เอ้แม่ อยากกินแกงปีถ้าเอาเห็ดถอบใส่ตัวจะได้ก็แม่ว่าได้กินได้ใส่ได้ใส่ไปเลย ผมก็เลยอยากจะกินแกงปีใส่เห็ดถอบครับ มันต้องดีสิแกงปีนี่เป็นอาหารเหนือเนาะครับ หรือเปล่าวะ ปกติจะใส่ จิ้นแห้งนะครับเนาะพวกหนังแห้งพวกหนังหรือว่าพวกหมูนะครับ อาจจะใส่แคบหมูตัวนะครับ จากติดขมนิดๆนะครับ แล้วก็กลมกล่อมน้ำจะออกขาวๆนวลนะครับ วันนี้เราไปกินแกงปีกันดีกว่าครับปะ โอ้โห นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ แกงปีฮ้อนๆนะครับผม ใส่เห็ดถอบแล้วก็เพิ่มแคบหมูนะครับ <laughs> ปะ ไปกินกันเลยดีกว่า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบัดดี้ลูเจ้า แกง12 เดือน
แกงปลีนะครับหรือว่าแกงหัวปีของภาคเหนือนะครับ
แกงหัวปี ใส่ เด็ดเด็ด เห็ดถอบ
เห็ดถอบ
กับ
แคบหมูสปะยางนะครับผมไปกินเลยดีกว่า
หอมมากเลยอ่ะ
นี่นะครับนี่เป็นข้าวเหนียว
วันนี้
เห็ดถอบ เต็มชามเลย
ขอต้นงานเดี๋ยวเสียงดังก่อนนะ
มันดังมากเลย
นี่ โอ้ คำนี้
อืม
เห็ดถอบเหลือดังเปาะแปะเปาะแปะ
จักโต
ประวัติคือยังไงอ่ะ
ความเป็นมาก่อนวิธีทำก่อน พี่บ่หัว
เออ
จะไปที่ไหนนะครับ ผมก็ตึงหาอาหารบ้านเฮานะครับเนาะ <laughs> นี่ผมก็มากินพอแล้วนะครับสำหรับคนที่ อยู่บ้านไกลเนาะคนเมืองบ้านไกลนะ กินแห้ง
มาใส่จิ้นแห้งกะ
กินแห้งก็มีนะครับ
จิ้นแดดเดียว
กระดูกหมูตัว หลายอย่างนะเนี่ย
กับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ ดี
ปีมันก็ ปีนี้แม่ใส่อันนี้ตัวนี้ครับ ไอ้อย่างขมๆก็
สักข้านเดี๋ยว ขมแต่
ไอ้อย่าง
อืม อืม
หางหวายครับ
เออ ขมจิลี่
บ่ฮู้ว่าที่อื่นนะครับจะมีแกงปีเหมือนเฮาหรือเปล่านะครับแล้วก็เขาใส่แบบไหนบ้าง บางตีอีสานนะครับ อาจจะใส่น้ำห้าเนาะ
อืม แม่ก็ใส่
บอกมันดีว่าใส่น้ำห้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันน้อย
ช่วงนี้เห็ดถอบหนักแต่เนี่ย แบบ คนเฒ่าคนแก่นี่ตื่นตี 4ตี 5ไปโละบนดอยบน ได้เป็นคน 4-5 โลเนี่ย สุดยอด ราคาแปลงตัวเด้อ
ถ้าถามจริงแต่ถามแต่มากกว่า
มัก มักอยู่ มัก
ผมบ่ได้มากขนาดนั้นนะครับ แต่ก็กินได้นั่นแหละครับ มันแตกตุ๊บตับตุ๊บตับเนาะ
ก็เฮาก็ไม่ได้กินแบบ คือว่าชอบขนาดนั้น ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่ง เนาะ ส่วนมากคนเฒ่าเขาไปโละเขาม่วนมากกว่า ไปโละเฮ็ดแบบออกเยอะๆแล้วเก็บลูกกันเก็บนะ
มาขายสตังค์ ม่วนบ่ม่วนบ่สำคัญ ได้สตังค์เป็นว่า สามจั่นก็มาครับสปาพัก จะติดขมหน่อยเนาะ คือเหมาะ มีหมาแงงครับ ไฮ
มันกำลังคิดว่าทำอะไรอยู่ว่า
ทำอะไรอยู่ว่า
จะเห่าดีกว่าว่า แม่ใส่ของเยอะมากเลยอะ กระดูกหมูสามจั้นจิ้นแห้ง
สามจั่น สามจั่นครับ แกงปีแบบนี้นะครับต้องใส่ เล่งมันเนาะ ส่วนใหญ่จะใส่เล่งนะครับ
ขี้ดูกหมู
อันก็ขี้ดูกหมูอันก็สามจั้นนะครับ มากินแอลที่โรงเรียนก็ ยังคิดถึงอันสมัยประถม สมัยประถมนี่ ผมเป็นอย่างตี คนที่กลัว หมอฟันขนาดหมอฉีดยาเงี้ย กลัวไหมกลัว อู้ถึงเรื่องนี้ เพื่อนผมนี่คือแบบบ้าไปเลยครับหนีบิ๊กบ้านเลยครับ สมัยก่อนนะคือเข้าแถวไปได้เลยให้เลยอะ ฉีดยาจะนี่ให้แตกอะ
3 เม็ด <laughs> เฮานั่งตอนนี้นะตอนนี้เฮานั่งใต้ต้นมะขามทุกคน มะขามอ่อน ใบอ่อนมาเดียว ได้ยินเสียงนกเหรอ ไปไหนก็ได้ยินเสียงนกเนาะ วุ๊ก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 
อัน ผมอยากจะอู้อย่างหนึ่งครับ
ขออนุญาตนะ
หลายคนติพอภาษาของอู้อะ เมืองพ่องไทยพ่องผสมกัน อู้ภาษากลางฮู้ภาษาเมืองฮู้ สาบฮู้หยังฮู้ คือผม มีกับบ้านผมมั้ง หมายถึงว่าหลังคาบ้านผม บ้านผมอะ บ้านอื่นอาจจะเมืองแหลวแรด แต่ผมน่าจะ ติดหันติดนี่มาครับ คือมาแล้วนะครับถ้าผมพูดว่าผมสำเนียงอย่างกันแน่ หลายคนนะครับบอกว่า ผมอู้เมืองแปลกๆว่ะ อู้เมืองแบบ จะได้หู้อ่ะ อาจจะอู้เมืองผสมกลางหรือผสมกลางที่อย่างอ่ะ
อันนี้เด็ดดวง
อืม อืม หอมสักกำ
อู้เมืองบ่ใจเมืองบ้านตัวเก่าเหรอ
เมืองหยังก็บ่ฮู้
เราจะไปติดสำเนียงในเมืองสำเนียงเชียงใหม่ อุ้ยไทยพ่อง
บ่ได้เมืองโคงโล่งเมืองข้างล่าง
เมียงข้างโลงเมียงข้างล่างเมียงเป็นตีเป็นตีอะเมืองเป็นตีเป็นตี ซ่อนไปด้วยเห็ดถอบหล่น
อิ่ม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแกงปีเนี่ยหัวปีเนี่ย แกงจะได้เนาะ ง่ายๆอาจจะตำพริกตำเกลือ ต้มเข้าไป โอ้ใส่อย่างโม ก็กินเมืองแต่ผมบอกใครได้ทำนะ บอกใครมีโอกาสได้ทำเป็นเด็กอ้วนบอกใครมักอาหารเมืองก็เลยว่าได้ใส่ใจจะทำ
เป็นเด็กอ้วนแต่บ่ฮักบ่มักอาหารเมือง แล้วกินหยัง
หยัง
แค่กินทุกอย่าง ที่เป็นอาหารเหนืออาหารเมือง
หาว่ากินได้ก็ กินครับแต่ไม่ได้กินแบบ จริงจังถึงขนาดว่าเนี่ยได้อะเนี่ยได้ก่อนล่ะ เพราะว่ามันซับซ้อนนะครับ มันซับซ้อนตัวแหละ แกงนอจ้ะนี่ เขาก็จะได้บ่ฮื้อนอมันขม
แกงนอที่ใส่น้ำปูเนาะ หนอหึ้น
มันต้องศึกษาเนาะ
ถ้าแกงมาจางหนอก็จะหึ้น
หึน แม่นะแกงบะจ้างนอก็จะหึน
หนอจะหึ้น
หึนแล้วก็จะปลาปลากินบ่ค่อยลำ
หึ้นหึ้นคืออย่าง
หึนมันก็จะ
เฟื่อนเฟื่อนจะได้ห่วยเนาะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ทุกคนที่รับชมจนจบนะครับถ้าคนที่จบเนาะ <laughs>
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฮือแบ็กกับแคทเตอร์นะเจ้าในช่องบัดดี้ลูของเฮา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ